สวัสดีครับผม เอ็น เจ สี่หนึ่ง Studio สี่สวัสดีครับผม NJ Studio สี่วันนี้จะมา อ้าว ใครเนี่ย โอเค ไหน ว้าย โอ้โห วันนี้จะ โอเค นี่คือ จะ จัดสถานการณ์ประท้วงกัน จัดสถานการณ์ประท้วงก็ อืม ที่นี่ ที่นี่แหละ จัดสถานการณ์ประท้วงกัน อืม นี่ นี่ไง โอ้โห แล้วก็ที่ไหนเนี่ยกู ที่ชายหาดก็ได้เถอะ อือจะสถานการณ์ประท้วงกัน จะสถานการณ์ประท้วง นี่ไงบุจะไป นี่ไงบุจะไป จัดแม่งสถานการณ์ประท้วง ระเบิดบ้านเลย นี่ไง ตำรวจมาแล้วโอ้โห เยี่ยมไปเลย ตำรวจจับแน่ๆเลย อือหือ นี่ไงตำรวจมาเยอะมาก โอ้โห เยี่ยม เฮ้ยไม่เยี่ยมเบิก นี่ไงนี่ นี่ เออ แล้วขับ แม่งแท็กซี่คุย เออ แล้วก็ นี่ แล้วก็มี รถไฟวิ่งผ่านมา แล้วก็รถไฟวิ่งผ่านบล็อกเบรกเบรก จัด ว่าสถานการณ์ในนี้ อือหือ เออ นี่ จะประท้วงกัน นี่ นี่ไง บอกรถไฟว่าหยุด หยุด เดี๋ยวนี้ บึกบอกว่าหยุด หยุดไว้ เฮียมึงหยุดไหม บอกมึงหยุด หยุดไปเลย นี่ไง บอกแล้ว หยุด หยุดไหม บอกว่า หยุด มีสถานการณ์ประท้วง เดี๋ยวเดี๋ยวเถอะนะ เดี๋ยวโดนตำรวจจับ เด้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เด็กแม่ง อี เดี๋ยว โอ้โห ประท้วงกันใหญ่
ประท้วงเรื่องอะไร
<laughs> เปล่าเราลงคลิปอยู่ เอ้ย บอกแล้วว่าข่าวแบบนี้ หืม โอ้โห เต็มเต็ม เต็มเต็มเลยเกอ บอกแล้วว่ามีสถานการณ์ประท้วง เออ บอกรถไฟ หยุด มันมีสถานการณ์ประท้วงมา เดี๋ยวก่อนนะ หืมเรือเลาะเรือยอชก็หยุด โอ้โห ประท้วง มีตรงไหนอ่ะนี่ นี่ นี่ นี่ไง นี่ หืม ประท้วงในเกาะมา ประท้วงในเกาะด้วยเฮีย บอกแล้ว ตำรวจจับด้วย คนขับรถไฟโดนตำรวจจับโอ้โห
เรื่องอะไร
เฮ้ย ในเกม เรื่องในเกมไง โอ้โห นี่ไง แล้วก็ เรือ ขับเรือ แล้วก็ขับเรือ ขับเรือก็ ขับเรือชนชายหาดโอ้โห ชนชายหาดโดนลงโทษเลย โดนตำรวจจับ โอ้โห แบบนี้ไม่ดี ผิดกฎหมาย บอกแล้ว เฮ้ยชิบหาย นี่ นี่นี่ วิ่งไปหยุดรถไฟ นี่ไงโอ้โหชื่อ ถือฝัง คนนี้เป็นคนถือฝัง <laughs> บอกว่าหยุดรถไฟเดี๋ยวนี้ด่วน บอกหยุดรถไฟเดี๋ยวนี้ด่วนเลย ด่วน หยุดรถไฟด่วนโอเคไหม หยุดรถไฟด่วนนะโอเคไหม ว่ามีเรื่องอะไร เป็นเรื่องอะไร ฮะ เออ บอกแล้วโดนตำรวจแน่ Police Patrol Police Patrol โห วิ่งไปกู้สถานการณ์ แล้วก็ แล้วก็นี่ นี่ไง หยุดเดี๋ยวนี้ เพราะมีสถานการณ์ประท้วงอีก เดี๋ยวเถอะเดี๋ยว เดี๋ยว รถไฟพูดรถไฟโดยสารด้วยไง โอ้โห เนี่ย โหห้ามไปเลย โอ้โห ลานจอดรถก็ไม่มีประท้วงตรงชายหาดก็มีประท้วงไง เออ นี่ไง โอ้ว้าวไหนอ่ะ อุ้ย ประท้วงหนักมาก โอ้ไม่ไม่กู ไม่ไม่ประท้วงใหญ่มาก เฮ้ยเดี๋ยวเถอะ บอกว่าประท้วงโคตรใหญ่ มีสถานการณ์ประท้วงด้วย เออ นี่ไง ภาพนี้มีประท้วง นี่ไง อืม โอเค เจสตูดิโอสี่จะจบลงแล้ว ขอบคุณครับ บายบาย